สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติยภากุดนาค วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง ปัจจัยและสาเหตุการออกกลางคันของนักเรียนนักศึกษาสาขาการบัญชีค่ะ ขออนุญาตแนะนำสมาชิกค่ะ 1. นางสาวกนิษฐาศรีเพชร 2. นางสาวทิติยภากุดนาค 3. นางสาววิภารัตน์ศรีชายค่ะ และครูที่ปรึกษาโครงงาน 1. นางสาววีนาใจเพชร 2. นางอุษาชัยบุรินทร์ค่ะ ที่มาและความสำคัญ การศึกษาเป็นเครื่องมือและกระบวนการต่อเนื่องอย่างหนึ่ง ที่จะช่วยให้มนุษย์มีความเจริญงอกงาม การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร เพื่อสร้างบุคลากรในอาชีพต่างๆ เพื่อพัฒนาให้ประเทศก้าวหน้าต่อไป ดังนั้นผู้วิจัยจึงคิดทำโครงงานวิจัยเรื่องนี้ โดยให้นักเรียนสาขาการบัญชี เป็นกลุ่มตัวอย่าง เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกกลางคันค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยสาเหตุที่ส่งผลต่อการออกกลางคันของนักเรียนนักศึกษาค่ะ 2. เพื่อศึกษาเป็นแนวทางและข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาการออกกลางคันค่ะ และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ช่วยลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการเรียน 2. ช่วยให้ค้นพบทางเลือกหรือทางออกสำหรับปัญหาได้ดีที่สุดค่ะ 2. ช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนหรือผู้ปกครองค่ะ การวิจัยของเราจะใช้การวิจัยทั้งหมด 2 รูปแบบค่ะ 1. การวิจัยเชิงคุณภาพ คือต้องการค้นหาความจริงจากเหตุการณ์ 2. การวิจัยเชิงปริมาณ คือวิธีค้นหาความรู้และความจริง โดยเน้นที่ข้อมูลเชิงตัวเลขค่ะ สรุปผลการวิจัย หัวข้อที่ 1 นักเรียนมีเพศสัมพันธ์หรือตั้งครรภ์ในวัยเรียน 65 คน คิดเป็นร้อยละ 43 39 คน คิดเป็นร้อยละ 26 29 คน คิดเป็นร้อยละ 15 11 คน คิดเป็นร้อยละ 7 14 คน คิดเป็นร้อยละ 9 ค่ะ ในหัวข้อที่ 2 นักเรียนมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนโดยอบายมุข การพนัน สารเสพติดค่ะ 72 คน คิดเป็นร้อยละ 48 27 คน คิดเป็นร้อยละ 18 29 คน คิดเป็นร้อยละ 19 14 คน คิดเป็นร้อยละ 9 9 คน คิดเป็นร้อยละ 6 ค่ะ ในหัวข้อที่ 3 นักเรียนมีพฤติกรรมผิดระเบียบวินัยของโรงเรียนโดยเจตนา 54 คน คิดเป็นร้อยละ 36 26 คน คิดเป็นร้อยละ 17 30 คน คิดเป็นร้อยละ 20 27 คน คิดเป็นร้อยละ 18 14 คน คิดเป็นร้อยละ 9 ในหัวข้อที่ 4 นักเรียนมีการปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ได้ 62 คน คิดเป็นร้อยละ 41 32 คน คิดเป็นร้อยละ 20 22 คน คิดเป็นร้อยละ 15 16 คน คิดเป็นร้อยละ 11 19 คน คิดเป็นร้อยละ 13 ค่ะ หัวข้อที่ 5 มีการทะเลาะวิวาท 53 คน คิดเป็นร้อยละ 15 19 คนคิดเป็นร้อยละ 13 35 คนคิดเป็นร้อยละ 23 23 คนคิดเป็นร้อยละ 15 21 คนคิดเป็นร้อยละ 14 ค่ะ ข้อที่ 6 ครอบครัวมีปัญหาเรื่องเงินในการส่งเรียน 74 คนคิดเป็นร้อยละ 49 30 คนคิดเป็นร้อยละ 20 21 คนคิดเป็นร้อยละ 14 18 คนคิดเป็นร้อยละ 12 8 คนคิดเป็นร้อยละ 5 ค่ะ หัวข้อที่ 7 นักเรียนมีความจำเป็นต้องออกมาทำงานหาเลี้ยงครอบครัว 84 คนคิดเป็นร้อยละ 55 20 คนคิดเป็นร้อยละ 13 21 คนคิดเป็นร้อยละ 14 11 คนคิดเป็นร้อยละ 7 15 คนคิดเป็นร้อยละ 10 ในการวิจัยครั้งนี้ทำให้ทราบถึงปัญหาและแนวทางแก้ไขของการออกกลางคัน ในด้านส่วนตัวของนักเรียนอยู่ในระดับมากค่ะ อาจเนื่องมาจากปัญหาส่วนตัวของนักเรียน และต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว และส่งตนเองเรียนนั่นเองค่ะ ด้านครอบครัวอยู่ในระดับปานกลางค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการขาดทุนทรัพย์ในการมาเรียนค่ะ ด้านสังคมอยู่ในระดับน้อยค่ะ อาจเนื่องมาจากเข้ากับเพื่อนไม่ได้ ทะเลาะวิวาท ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัย ในด้านของนักเรียนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรม ในการแก้ไขปัญหาอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากเพื่อน ผู้ปกครอง หรือครูผู้สอนค่ะ ในด้านของสังคมหรือวิทยาลัย เป็นเรื่องของการชำระเงิน ซึ่งวิทยาลัยควรนำข้อเสนอแนะดังกล่าวไปพิจารณานะคะ